สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้อยู่กันที่ป้ายไดใหม่เซิร์ฟ700กันต่อนะครับก็อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่วงผ่านในส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับอ่ะโอเคเลเวล91แล้วนะฮะ เดี๋ยวกด ท้าทายนะครับหมู่เกาะท้าทายก่อนนะมาเปิดมาหมู่เกาะท้าทายก่อนเลยนะกิจกรรมเนี่ยก็รีวิวให้ดูกันไปแล้วนะครับ บัตรจงบัตรจับก็รีวิวนะครับเก็บมาให้กันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมเทพหลุดมาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้มันยังไม่หลุดนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเคลียร์ภารกิจก่อนเนาะตรงนี้ อ่ะโอเคครับวันนี้เราจะมาปั้นเทพด้วยนะ นี้เราจะมา ฟอร์มทีมใหม่นะครับ เอาแบบว่าฟอร์มมันเดียวเล่นได้เลยอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะรับของกันก่อนนะตรงนี้ อ่ะโอเคเรียบง่ายนะครับสบายๆตอนนี้เพชรมี 2,000 นะฮะเริ่มเก็บเพชรใหม่เลยนะฮะ เราจะเก็บไว้ได้สัก 30,000 เดี๋ยวเราจะไปทำสติกเกอร์ Master guzzlord อีกทีหนึ่งที่เราเคยคุยกันไว้เนาะมีตัวมันก็ต้องมีสติกเกอร์เนาะแต่ว่าก็ต้องรอกิจกรรม แลกอุปกรณ์คืนอีกครั้งหนึ่งก็ 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยกว่าจะมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ union กันนะครับตัวนี้ก็ต้องเคลียร์อยู่แล้วนะครับชิวๆไล่เคลียร์ไป อ่ะโอเค อ่ะได้อยู่ อ๋อไม่กดอ่ะ มันค้างว่ะอ่ะโอเคกดใหม่กดใหม่ จริงไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> โธ่ เมื่อกี้เหมือนเรากดแล้วมันไม่ติดเนี่ย อ่ะไม่รู้ว่ามันค้างเพราะอินเทอร์เน็ตหรือจออะไรมันสักอย่างนึงอ่ะโอเคไม่เป็นไร ก็ตกมาแล้วล่ะนะครับสบายๆก็ขออนุญาตทำภารกิจช่วงกลางวันให้จบก่อนนะเดี๋ยวรายละเอียดอื่นเราค่อยว่ากันเนาะตรงนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์ให้จบก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันจะค้างกันไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลืมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะลืมนะครับผมอ่ะไปนะครับต่อเนื่องกันเลยนะฮะเดี๋ยวตีนะครับบอสมาสเตอร์ก่อนที่เป็น Mewtwo X Master นั่นเอง นะครับ ตีซ้ายตีซ้ายอันนี้มันตีง่ายนะเราไม่ได้ตีคนเดียวนะครับมีเพื่อนอีก2คนเนาะเหมือนทีมข้ามเซิร์ฟอะนะครับมันเป็นทีม <laughs> เรียกว่าทีมข้ามเซิร์ฟใน Union ใช่ไหม คือมันมีคนเล่นอยู่แล้วเราแค่เข้าไปแจมเฉยๆ นะครับผมก็ได้ชิ้นส่วนอัพ item อัพพลังมานะ อ่ะโอเค ได้มา 3-4 เหรียญ ไม่มีเลยนะไม่มีแต้มสีม่วงเลย อะไรนะครับก็เหลือขนส่งไปหน่อยนึงนะฮะจัดมา จัดมาเลยจัดมาเลยนะครับผม นี่ไป อันนี้กดไปก่อนนะกดส่งไป เลเวลอยู่เนี่ยมันจะได้ขึ้นไวๆไงนะฮะถ้าเราไม่กดมันก็ไม่ได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นควรจะกดไว้นะ ไป อ่ะไปกันเลยครับ ลำดับถัดไปนะฮะเดี๋ยวเราไป เขาเรียกว่านะ มันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะด้านขวามือเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์กิลเนี่ยมันต้องเรียกบอสกิลออกมานะ ผมก็เคยเรียกให้ดูแล้วนะ อ่ะ เรียกมาเพื่อตีมันนี่แหละนะครับตีมันได้อะไรอ่ะตีมันได้แต้มคุณูปการกิลนะเอาไปอัปเกรดเทคโนโลยีกิลนั่นเองนะ ผมก็ลืมเรียกมาช่วงก่อนก็คือไม่ได้เลือกเลยนะครับว่าทำไมแต้มผมไม่ขยับเลยวะ รออาศัยตีกิลวันเสาร์ก็มันก็ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้มันทำได้ทุกวันใช่ปะล่ะก็ทำไป นะครับ อ่ะ โอ้นั่นเก็บไว้อัพดีกว่า เดี๋ยว 12,000 แล้วอัพทีเดียวเลยกว่าอัพ speed เป็นหลักเลย นะครับ speed ต้องมานะครับตอนนี้ speed ผมแค่หมื่นกว่าๆเอง11,000 12,000นะครับไม่ได้เยอะมากนะจริงๆมันควรจะได้มากกว่านี้นะครับอ่ะมาพันธไมตรีกันดีกว่า ไม่รู้เจอใครนะ เฮ้ยโอเคอยู่นะ พลังใกล้กันมากนะครับ อย่างเงี้ยสนุกนะฮะถ้าพลังแบบเบียดกันเนี่ยเลเวลก็ใกล้ๆกันนะฮะพลังก็ไล่ๆกันนะครับอย่างเงี้ยสู้สนุกมากผมบอกกันเลย มันแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันจะยอมแพ้ทำไมวะ พลังก็ไอ้นี่กว่าด้วย5 ล้านกับ3 ล้านนะครับว่า เหนือกว่าทั้ง2 ล้านนะแพ้ได้ไงเนี่ยนะครับ โอ้โหไม่แพ้นะ ทีมนี้ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับผมเอา ไคโอก้ากับอีวาคริสตัลมายืนเป็นแท้งเลยนะฮะ ยูโนวานี่คือรอออก skill อย่างเดียวอะรอ frozen อย่างเดียวนะฮะ มา นี่ครับส่วนทีมหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับใช้มังกรให้ได้ buff ของ อาร์ติออสใช้ มีทูกรอให้ได้ buff ของลาติออสนั่นเองอ้าวไปแล้ว สงสัยทีมจะสู้ไม่ไหวนะ ต้องยอมแพ้ไปเนี่ย ตีไม่ได้ครับ โอ้โห damage เข้าไม่ถึง 10% อ่ะ 5% ยังไม่ถึงเลยเมื่อกี้ อ่ะไม่ไหวจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเป็นแผนกันนะครับตรงนี้ มันไม่ได้มีแค่แผนเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวคิดตรงนี้ให้จบก่อน อ้าวเฮ้ยนั่น นิสัย เอ้า ชนะแต่ไม่ได้แต้มครับ ค้างครับ มันนะครับดูดิชนะแต่ไม่ได้คะแนนนะ ไม่ดีเลยอ่ะ เอ้ยอ้าวสบายครับ สู้ได้อยู่แล้วสบาย ต้องเก็บตัวนี้ให้ได้นะครับ เพื่อเขาเรียกว่านะ เพื่อ ที่เราไม่ได้มาเกียนะครับผม สู้ได้นะครับสบายๆไอ้ทีมนี้สู้ไม่ได้นะครับแต่อีกทีมหนึ่งสู้ได้นะ จริงๆเราจะกดยอมแพ้ไปเลยก็ได้ครับต่อให้พลังมากกว่าแล้วเราต้านทานน้ำแข็งไม่ได้เราก็แพ้ตลอดนะ เห็นว่าผมบอกเลยมันโกงจริงนะเคยรีวิวไปแล้วนะโอ้ยทีมนี้ก็กินนิ่มปะ อ่ะกินนิ่มอยู่ครับกินนิ่มอยู่มาอ้าวแข่งยอมแพ้พอดีได้มาอีก30นะ เท่าไหร่ละ615แล้วนะครับเรื่อยๆนะ ค่อยๆหาตัวสู้กันไปนะครับ โอเคตัวเดิมนี่ โอ้ยอย่างนี้ก็ หวานเลยนะครับผมบอกก่อนเลยว่าลูบปากไป 2-3 ทีเลย โอเคเลยสุดยอดเลยนะครับตรงนี้ มาไปกันนะครับ อ่ะดีนะครับผมมา สู้ได้แล้วแหละไม่ได้ยากอะไรตรงนี้ เดี๋ยวสู้ตรงนี้เสกนิดนึงก็โอเคแล้วนะ ให้มันเกาะ600ไว้นะครับไม่อยากให้มันหลุด600นะ ยังไงผมก็อยากให้มัน โอ้โห เจอของโหดด้วยนะครับอันนี้ต้อง ยอมเข้าไปนะ สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะไปนะครับไม่เป็นไร นี่มาแล้วครับโอ้โหนี่เป็นฟูลบินนะฮะ เถื่อนจัดนะครับผม อันนี้สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับต้องยอมไป เดี๋ยวดูทีม2เขาเลย เลเวล615นะ โอ้โห ไฟล้วนๆนะครับ โคตรโหดเลย อ่ะโอเค คิดว่าน่าจะโอเคแล้วแหละประมาณนี้นะ620อ่ะเมื่อกี้ก็แพ้ไป ก็เบรกไว้ก่อนแล้วกันนะครับเล่นไป8ครั้งวันนี้ได้มา605คะแนนชนะบ้างแพ้บ้างสลับกันไปนะ โอเคนะครับก็ ยังเหลือ นะครับ quest นะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ quest ขวามือก่อนนะครับ เคลียร์ quest เสร็จเนี่ยก็ ไปเล่นในส่วนของข้ามเซิร์ฟกันนะครับ7,400,000จริงๆ7,400,000ก็สู้ด่าน อีกระดับหนึ่งได้นะแต่ว่าไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่พร้อม เดี๋ยวกดพวกนี้ไปก่อนนะ กด quest ไล่วันไปก่อน นี่อัพได้นะไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยส skill กดได้หมดนะครับ ให้มันเต็มๆไป เลเวล91ก็ควรจะ91ทั้งนั้นนะ มันก็จะช่วยเราได้นะครับตรงนี้ มาเลยครับ เหลือหมุนกาชานะครับ หมุนกาชาก็หมุนเป็นกาชารายวันนะธรรมดา10ครั้ง ระดับสูงไม่ต้องครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่อยากได้โปเกมอนเลย ได้ guzzlord มาแล้วก็คือในแหละที่สุดละเล่นแค่นี้ก็พอนะครับทำให้ master ให้หมดทุกตัว เล่นมันสุดนะครับ ไม่งั้นเอามาเล่นหลายตัวก็สเปซสปะอัพไปเรื่อยเปลืองของด้วยนะฮะ ข้ามเซิร์ฟดีกว่า เดี๋ยวเวลาอยู่ราวๆชั่วโมง2 ชั่วโมงได้นะครับ ลุยกันเลยนะครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่แรกๆเนี่ยมันง่ายนะครับผมก็จะได้พาคนอื่นเขาผ่านด้วยแหละไม่ใช่อะไร ไป เดี๋ยวจบนี่ก็จะ ไป ดันพลัง guzzlord กันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันแรก guzzlord จะจบที่พลังเท่าไหร่ แล้วโหดแค่ไหนไปดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยจ้า โอ้ใช้ได้นะ มาเซลครับ โหดๆทั้งนั้นเลยอะ เจอแต่โหดๆนะ โอ้โหโหดจริง มานะครับ ไม่ปล่อยไว้แน่นอนครับ โอเคเรียบร้อยครับถุงทองล้วนๆนะฮะ มา สักด่านไหม โอ้ผมกดเจอใครได้ก็เอามาก่อนอ่ะ นี่ มาแล้ว บูสเตอร์กับอาซูสน้ำแข็งนะ เล่นได้อยู่นะตัวนี้โอเคอยู่นะครับ อย่าลืมเล่นกันหลายตานะเกมนี้แบบว่า ไม่ออก skill เว้ย เฮ้ยออกละมาโอเค เยี่ยมเสมอครับช่วยกัน โอเคครับสุดยอด ปิดเกมไปเลยนะครับผมโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับตรงนี้ ไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียด ก็ไล่เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับผมก็ ในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำการ ถ่ายโอนพลังกันนะครับก็โปเกมอนที่ผมจะถ่ายโอนเนี่ย ก็ คิดไว้แล้วแหละนะครับผม แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ดิซาดอนนะครับที่เราเพิ่งจะทำ master มาเนี่ยเป็นการถ่ายโอนพลังแล้วกันเพราะถ้าในบรรดาเนี่ยโปเกมอนทั้งหมด10ตัวที่เราเห็นในหน้าจอเนี่ย ความสำคัญในการเล่นเนี่ยในส่วนของลิซาดอนเนี่ยจะ drop ที่สุดแล้วเพราะว่า มันได้ผ่านด่านสำรวจไปแล้วนะเพราะผมก็คงไม่ได้เอามาเล่นอีกแล้วแต่ว่าผมเปลี่ยนว่าผมชอบเฉยๆนะตัวนี้ในบรรดาโปเกมอนทั้งหมดเนี่ยในเกมโปเกมอนทั้งหมดเนี่ยผมชอบลิซาดอนที่สุดแต่ว่าก็คงเอามาเป็นโมเดลไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับ ID มันต้องดำเนินกันต่อไปนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายทอดพลังกันนะครับ มาครับได้เวลาปั้นแล้ววันนั้นน้องทักมาว่าเมื่อไหร่พี่จะเอา guzzlord มาเล่นที <laughs> ไอเราก็ลีลาไง มานะครับ ก็เราเอา master มาถ่ายโอนเนี่ยมันไม่ได้หายนะมันก็ยังเป็น master อยู่นะไม่เกี่ยวกัน นี่เลยนะครับก็ถ่ายทอดแบบธรรมดาเนาะ แล้วก็ถ่ายทอดแบบ stat ทำไมผมถึงใช้ลิซาดอนเพราะว่าลิซาดอนเนี่ยสามารถทำลาย สายฟ้าได้นะครับ ที่เป็นช่อง ATK ด้วยนะครับเพราะว่าการลอยเป็นสายโจมตีกายภาพเนาะ แล้วก็นี่ครับถ่ายทอดในส่วนของ skill ลึกลับไปด้วยเพราะว่า skill ลับผมไม่มีแล้วไม่เหลือแล้วนะฮะผม ก็ถ่ายทอดไปได้เนี่ยทำให้ guzzlord ผมมีพลังประมาณ 1.5 ล้าน ซึ่งถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับได้มาจาก 700,000 เป็น 800,000 เพิ่มมาอีก 800,000 นะง่ายๆเลย ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับจัดไปนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วส่วนนี้หินถ่ายทอดอีก2อันเนี่ยผมไม่มีเนาะ ถึงมีก็ไม่มีผลอะไรเพราะผมไม่ได้อัพนะไปนะครับถ่ายโอนไปเลยนะครับไม่ได้สนใจอะไรครับ จัดมานะครับ guzzlord นะครับได้เวลาแล้ว ถึงเวลาที่เราต้อง guzzlord นะฮะมาลงแล้วนะครับนี่ guzzlord มาแล้วครับ โอเคลิซาดอนผมก็ นี่ครับโอ้ guzzlord ขึ้นมา 1.6 ล้านเลยเหรอ โอ้ นี่ครับลิซาดอนก็หวัดดีครับเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามีโอกาสเราค่อยมาเล่นกันใหม่ตัวนี้ ถอดให้หมดนะครับของเขิงไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ละ โอเค ก็สำหรับ guzzlord ครับวันนี้เรามาปั้น guzzlord กัน ก็นะครับมาเริ่มกันที่ความสัมพันธ์กันนะครับ จับให้หมดเลยนะ นี่จับให้หมดเลย จับกับใครได้จับหมดนะครับ ว่าผมว่าพลังไปไกลมากครับผมบอกแค่นี้เลย นี่กอมเบก็จับได้นะครับผมนี่ยัดไปเลย เดี๋ยวกอมเบกับตัวบนต้องอัพเพิ่มหน่อยเจอ1.7 ล้านแล้วนะครับ แล้วก็จุดที่อัพได้เนี่ยก็จะเป็น skill ไอ โอเค ไม่มีสีที่ต้องการนะกดไปอีกรอบนึงมา โอเค ก็ยังไม่เจอในสีต้องการนะไปอีกหน่อยนึง ม่วงม่วง speed up เหรอ ใช้ speed up ก็ได้ครับ โอ้178แล้วนะฮะ นี่ยังไม่ทำอะไรนะใบมงใบแม็กก็ยังไม่ได้ใส่นะครับดูดิพลังแม่ง แซงมิวทูกรอบไปแล้วอะ <laughs> อันนี้นะครับ skill มันเป็นความมืดใช่ไหม ความมืดกับพิษ ความมืดกับพิษ จริงๆแล้วมันก็ใส่จริงๆแล้ว guzzlord เขาจะใส่เป็นแอปเปิลกันนะแอปเปิลอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะ ผมใส่ของกินเหลือแล้วกันเนาะตรงนี้ แล้วก็ใส่กล่อง บวก5นี้ไปก่อนแล้วกันเพิ่มพลังไปกล่อง <laughs> 1.8 ล้านแล้ว <laughs> ประเด็นคือ 1.8 ล้านยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ เนี่ยดูดิใบมงใบแม็กผมก็ยังไม่ได้ใส่นะ <laughs> ถ้าอัพนี่คือเถื่อนมากครับบอกแค่นี้เลย เนี่ยใส่เล่นๆนะครับดูดิ โอ้โหโหดเกินนะครับผม คุณสมบัติที่2อยู่รอปลดเลยนะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะฮะ600ใช่ไหมจริงๆเราล็อก2ก็ได้นะล็อก2มันก็จะ ไปปิดตรงบนต่อนะครับมีอะไรอัพได้อีกอะ ประดับยังไม่ใส่นี่ครับ skill ไม่ได้อัพเลยนะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวก่อนถ้าอัพหมดนี่คือเถื่อนมากๆนะฮะอันนี้ก็เป็น skill ที่หลงเหลืออยู่นะครับที่เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปในตัวละครนี้นะครับผม ก็ดูดิหลายอย่างเลย ตีบวกผมใส่ให้กับตัวอื่นก่อนไหม เฮ้ยใส่ guzzlord เลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไหนๆก็ปั้นแล้ว guzzlord เลยนะครับยีนนะครับจัดมา ยีนเวล2เกือบปลด3ได้นะครับโอ้โห1,800,000มาวันแรกก็ เซอร์ไพรส์เลยนะฮะโอ้โหปั้นคร่าวๆก่อนแต่ว่าใช้งานได้เลยนะถ้าดูจากทรงแล้วเนี่ย นี่ครับทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น guzzlord ไว้ตรงกลางนะ แล้วก็ตรงนี้อย่างนี้เลยโอ้โห ผมบอกกันเลยว่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นน้อง ผมบอกกันเลยว่าค่อนข้างเถื่อนนะ เบอร์รี่ครับแล้วก็บริเวณเนาะ นี่ครับ6,600,000นะก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็พลังน้อยกว่า เขาเรียกว่าทีมเราเล่นนิดหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเราเพิ่งจะเปลี่ยนมานะครับพลังมันอาจจะไม่เท่ากับยูโนวานะ แต่ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับทีม4นี่จะเป็นทีมรีวิวนะฮะโอเคนะครับกลับไปประมาณนี้แหละ มันต้องลองเล่นดูบ่อยๆนะฮะตรงนี้ โอเคนี่ร้อยนะครับผมปั้นแล้วนะแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอามันมาเล่นนะครับผม ก็ถามว่าเอามาเล่นอะไรดีนะครับก็มีกิจกรรมให้เราเล่นอยู่หลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนเล่นได้เล่นไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ปั้น มาวันแรกก็พลังเกือบ1,900,000เลยนะฮะโหดจัด โชคดีนะมีหินไดทอดแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยคือลำบากแย่เลยนะฮะ กว่าพลังมันจะขึ้นมาได้ขนาดนั้นอ่ะคิดดูแล้วกัน ต่อนะครับผมก็150เนาะ รับไปเลยนะครับนี่22เมื่อวานเพิ่งจะ ทำการถอนออกมาแล้วกดเข้าไปเล่นใหม่นะครับเพราะมันเต็ม40ไง วันนี้นะครับมีอะไรให้ guzzlord ได้บูบ้างนะ วันนี้ guzzlord ต้องได้เกิดอะ <laughs> ถึงพลังจะน้อยกว่าประมาณ 700,000 นะฮะแต่ก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวทำร่างแฟดได้อีกก็บันเทิงแล้วครับผมบอกก่อนเลย ร่างแฟดนี้บันเทิงแน่นอนนะฮะ มา ค่อยๆเก็บไป ผมจะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตาม step ของเรา ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ guzzlord เข้ามานะครับ นี่84ในที่สุดก็ครบแล้วเป็น full team ที่ผมรอคอยมาอย่างยาวนานนะฮะครึ่งปีเลย คือจริงๆผมเพิ่งจะมานึกได้ว่า จะเล่นทีมเมื่อก็ตอนที่ผมได้โซโลอาร์คแหละนะฮะก็โซโลอาร์คนี่ก็เล่นมา เดือน2เดือนแล้วถึงจะเพิ่งจะสุ่มได้นะ เบ็ดเสร็จเนี่ยเหมือนรอ guzzlord แค่ประมาณ3เดือนก็ไม่ได้ถือว่ารอนานนะเพราะว่าเราก็มีคิวเลมยูโนวาเป็นตัวขัดเกลา ให้เราเล่นไปก่อนนะครับช่วงที่เรากำลังฟาร์มของนี่นั่นยูโนวาก็ช่วยเราได้เยอะนะ อ่ะโอเค ก็หลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้เห็น guzzlord มากยิ่งขึ้นนะฮะบทบาทเขาจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะเพราะว่าเขาจะต้องเป็นตัวหลักในทีมนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวหลักแน่ๆนะครับขึ้นมาเลยนะฮะตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วเราจะได้เห็น guzzlord มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ตัวหลักในอนาคตผมยืนผิดตำแหน่งใช่ไหม guzzlord มันต้องร่างสีขาวครับมันจะเท่นะ นี่คือสุดยอด full team ธาตุมืดนะครับที่แนะนำละนะฮะใครที่เล่นทีมมืดจะต้องมี3ตัวนี้นะ แต่ถ้าไม่มี guzzlord เนี่ยก็หาตัวอื่นมาเล่นได้ครับนกวายนะครับเล่นได้แต่ว่าต้องเป็น master นะ ไพมาเดียก้าหรือจะเป็นนกไม่ใช่นกวาย master ไพมาเดียก้าก็เล่นได้ใช่ ไอชาโดลูเกีย ดาวโฮก็เล่นได้นะครับ ก็อยู่ที่สะดวกว่าเราจะเล่นตัวไหนนั่นเองนะฮะ กดไปเลยครับโอ้โหได้มาแล้วครับในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถล่ม relic กันดีกว่า พูดซะถล่ม <laughs> guzzlord ครับนี่เราจะได้เห็นเอ้าไม่ใช่ guzzlord นี่หว่า เราไม่ได้จัดตัวใช่ไหมช่างมันตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเดี๋ยวเราเล่นให้จบก็พอ relic ชั้นที่100แล้วมั้งเนี่ยถ้าจบตรงเนี้ย เอาไม่ได้เหรอเนี่ยอ่ะ เล่นให้จบเลยแล้วกันเนาะตรงนี้ relic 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 อ้าวเฮ้ยอย่าค้างเลยเพื่อน มันเจอศัตรูบ่อยจังวะเลเอ้ย พอให้เราตีมา Shadow ไม่ใช่เหรอ โอ้13บ้าบอใครจะไปตีได้ เก็บก้ามปูไว้ก่อนดีกว่า แต่ว่ามันเป็น achievement นะถ้าเกิดว่าเราตีได้เนี่ย เอ้าจะบอกนะทางลงคือตรงนี้เหรอโอ้โห นี่ผมมีก้ามปูพอดี นี่ครับทางลงอยู่นี่ครับมันขวางทางเราอยู่นะ โอ้โหใครไม่รู้นี่คือเอาละครับชั้น100แล้วนะฮะ ในสุดเราก็ ทะเยอทะยานตัวเองขึ้นมาชั้น100จนได้นะครับ เอาเจอบอสเหรอเอาดีๆ เอาดิ เรียบร้อยครับผมก็ข้ามไปเลยครับ101ได้ยันมา2สี อ่ะไป เนี่ย เราก็เปิดไปนะอันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับมีวันนั้นมีน้องถามมาว่าพี่เล่นในไหนเอ่ยทำไมลื่นจังผมก็เล่นในมือถือแล้วครับ ก็จริงๆมันไม่ได้กินสเปคอะไรมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือกากๆก็พอได้นะครับ โอเคไปชั้น102แล้วนะครับค่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆนะครับเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไม่สู้ไม่สู้ยังไม่เอ้ยเวรกรรมกดไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับกดไปแล้ว ก็ต้องสู้ก็เก็บของไปดินะครับกลัวอะไรกลัวอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวย ไปครับ103โอ้ยยังเหลือตั้ง40กว่าครั้งเนี่ยเฮ้ยเจ๋งเลย104ไม่รู้ว่า auto ได้ก็แจ่มแล้วบอกแค่นี้แหละผมบอกกันเลยว่าถ้า auto ปุ๊บนะ ของรางวัลที่คุณจะได้รับนะผมบอกกันเลยว่าไหลมาเทมาแน่นอนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนชั้นที่เพิ่มขึ้นเองอัตโนมัติเพราะว่าแม่บ้านเล่นให้ครับ แล้วก็ ยันเยินอุปกรณ์อัปเกรด ค่าผูกพันนี่คือได้มาอย่างรึมเลยผมบอกก่อนเลยนะว่าคุ้มครับ เฮ้ยเวรกรรมหมดแล้วด้วยดิงานเข้าแล้ว เดี๋ยวเราเปิดทางล่างดีกว่า หวังว่าคงจะไม่อยู่ตรงซ้ายนะประตูอะไอ้ทางลงอะ นี่มันอยู่ทางนี้พอดีครับ106แล้วฮะเฮ้ยวันนี้ได้เกือบ10ชั้นเลยอะ ผมว่าถือโคตรคุ้มเลยนะสำหรับผมคือคุ้มมากนะฮะลงไปอีกแล้วครับ107เดี๋ยวกล่องตรงนี้คิดว่าน่าจะเอ้ยลงอีกแล้วครับ จัดไป108แล้วนะฮะผมสุดยอด เฮ้ยลงได้อีกแล้วครับ109ไปดิโอ้โหวันนี้ได้10ประมาณ10เกิน10ชั้นอ่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ220แล้วนะฮะ ก็เหลือหอคอยใช่ไหม มาหอคอยผมจะเอา เอ้ยนี่มันหอคอยระดับสูงนี่หว่า ไม่ไหว ผมดูทรงแล้วไม่ไหวนะครับเคยเล่นแล้วไม่น่ารอด มา วันนี้เป็นคิวของ guzzlord บ้างครับเดี๋ยวผมจะให้ guzzlord เล่นนะครับ วันนี้เราจะเห็น guzzlord กันมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ให้ดู guzzlord เยอะๆวันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ guzzlord มาตั้งแต่3วันที่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยเพราะว่าผม ไปเห่อลิซาดอนก่อน <laughs> ไม่รู้จะเห่อทำไมเนาะ แต่ชอบส่วนตัวไงยูโนวาตีบนเลยตีบน ให้จบๆไป นี่ guzzlord แล้วจ้ามาแล้วจ้า full team จนได้ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน นี่อย่าแจกพิษไปดิครับเอ้ยไม่ติดพิษ มาครับ พลังยังไม่เก่งเลยครับเพราะว่า skill แต่ละ skill ยังไม่ได้ up เลยเลเวล1เลย เพราะนั้นเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน ฟึบฟึบลงไปดี skill ของโซโลอาร์คเนี่ยพอมันเป็น master ปุ๊บมันสามารถตีบนที่บินอยู่ได้แล้วนะ ไอ้ที่เป็น คลื่นความมืดอะนะครับอ่ะโอเคไปกันต่อครับตรงนี้67นะค่อยๆเล่นไปนะครับ ค่อยๆดันไปเรื่อยๆนะฮะ ด่านสุดท้ายนะครับในสุดเราก็มาถึงด่านสุดท้ายเป็นได้จนได้นะครับ อ่ะเป็นอันจนได้แล้วกันนะตรงนี้ มาถึงด่านสุดท้ายจริงๆนะ อย่างที่ผมบอกครับก็ไม่ได้ยากครับเรามี guzzlord แล้วเรามี buff ด้วยไงนะฮะ มันก็ไม่ยากไงที่จะมาถึงด่านตรงนี้นะครับ ปุ้งมาให้ครับ โล ตายยากผมบอกกันเลยว่าถ้ามี guzzlord ปุ๊บมันจะตายยากมากๆนะ ทีมมืดผมมันจะอยู่อึดถึกทนมากๆนะฮะ ลองดูแล้วกันสามารถแจก debuff ได้ด้วยนะฮะแจกพิษทั้งทีมด้วยนะ อุ้ยตายเลยไม่น่าทัก เดี๋ยวก่อนนะไม่น่าทักเลยตายซะและ นี่ล่ะเรียบร้อยครับ ตายเพราะ skill ตัวเองนะฮะดีนะมี skill เลียนแบบ skill ลอกเลียนแบบนะฮะเปลี่ยนร่างนะครับ เรียบร้อยครับก็จบชั้นที่80เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้ ก็ไล่เล่นไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับถ้ามันตราแย่งชิงสมบัติอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเดี๋ยวอัพพลังเบื้องต้นก่อน ก๊อกแรกยังไม่ได้อัพพลังเลยนะวันนี้ อัพพลังสักหน่อยนึงนะครับ ให้พอมีพลังบ้างนะตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะย่อยอะไรกันดีกล่องเกิ่งแล้วกันพวกนี้ครับย่อยไปเลย เรียบร้อยนะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ guzzlord นะครับ เล่นทีมหลักได้แล้วนะฮะตรงนี้ วันนี้อาจจะยังไม่ได้อัพพลังอะไรอย่าอัพทีเดียวแล้วกันเนาะ วันนี้เรามาแค่เข้ามาชื่นชม guzzlord เท่านั้นนะฮะ อันนี้อัพเต็มหมดแล้วนะครับต่อมาก็จะอัพแถวนี้บ้างนะครับผมตรงนี้ก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะ ความถึกและ critical นะฮะ อันนี้ก็ได้อยู่นะความถึกนะโอเค เพิ่มอยู่นะครับผมตรงนี้ อันนี้ก็เพิ่มได้เหมือนกันนะครับเพิ่มแล้วเพิ่มอยู่เพิ่มต่อนะครับผม ไป นี่ก็เส้นทางเทรนเนอร์นี่เล่นบ้างไม่เล่นบ้างครับแล้วแต่อารมณ์จริงนะฮะ <laughs> ไป เมื่อไหร่จะครบสักทีวะเหรียญเนี่ย ฮะ โอ้โห ก็ไม่มีอะไรอีกเอ้ามีรูปภาพเล็กน้อยเหรอ นี่ไงเปิดซ้ำนี่นา ไอเราเปิดบันทึกภาพเมื่อกี้ไง ขึ้นมาเยอะอยู่นะตรงนี้ แล้วก็เทคโนโลยี 48 เนี่ยสามารถยังอัพไม่ได้นะฮะเหลือหน่อยนึงนะฮะ ก็ได้เยอะอยู่นะตรงนี้ ด้านในนะครับอย่างที่บอกแหละนะครับก็เดี๋ยวจะดัน ให้ guzzlord ให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ เสริมการฝึกนะฮะจัดให้เลยแล้วกันนะ เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวบันทึกสิครับแหม นี่อัดไว้เลยครับ นี่เล็กน้อยก็เอานะฮะ โอเค นี่ก็ถือว่า ใส่ครบนะ จุดที่เราต้องการให้มันเป็นด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมเสมอ โอเคนะครับผมตรงนี้ ก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะตรงนี้นะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยมันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์ยังไม่ได้ใส่ใบแม็กเต็มสูบนะคุณสมบัติก็ยังเปิดไม่ครบนะถ้าเปิดครบนี่น่าจะเถื่อนกว่านี้เยอะเลยนะครับผมตรงนี้